กอล์ฟพิชญะเคลื่อนไหวแล้วเปิดใจสาเหตุเลิกแอนนี่เคลียร์ชัดๆทำไมถึงไม่ประกาศ กอล์ฟพิชญะเคลื่อนไหวแล้วเปิดใจสาเหตุเลิกแอนนี่เคลียร์ชัดๆทำไมถึงไม่ประกาศย้ำจากกันด้วยดีแม้ความรักสิ้นสุดแต่จะสนับสนุนกันทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อยเกี่ยวกับข่าวการเลิกราของกอล์ฟพิชญะกับแอนนี่แฟนสาวชาวรัสเซียหลังฝ่ายหญิงประกาศกลางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าทั้งคู่เลิกกันตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ฝ่ายชายยังไม่พร้อมที่จะประกาศต่อสาธารณะซึ่งเธอรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของฝ่ายชายแต่ตระหนักถึงความสำคัญของการให้เกียรติจึงตัดสินใจออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยตัวเองล่าสุด 16 กุมภาพันธ์กอล์ฟพิชญะได้โพสต์อินสตาแกรมเปิดใจถึงเรื่องราวการเลิกราเป็นครั้งแรกสำหรับความสัมพันธ์ของผมกับแอนนี่เราสองคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งผมกับแอนนี่ตกลงกันตั้งแต่เลิกกันว่าผมจะออกมาพูดกับทุกคนเมื่อมีโอกาสหรือเมื่อถูกถามเพื่อที่จะได้เป็นการพูดสื่อสารทีเดียวเพราะผมคิดว่าการสื่อสารด้วยคำพูดดีกว่าการพิมพ์การพิมพ์อาจเกิดการสื่อสารคลาดเคลื่อนซึ่งผมกับแอนนี่ก็พูดคุยเรื่องนี้กันด้วยดีมาตลอดผมอยากจะบอกกับทุกคนที่รักและ support เราทั้งสองคนว่าถึงแม้ว่าผมกับแอนนี่จะเลิกกันแต่เป็นการเลิกกันด้วยดีเราทั้งคู่ได้พยายามแก้ไขและปรับจูนในความสัมพันธ์กันมาตลอดแต่ถึงแม้เราจะเลิกกันไปตัวผมก็ยังห่วงใยหวังดีและยังคอยสนับสนุนให้เขาได้รับโอกาสที่ดีแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วแต่มันก็ยังมีความทรงจำดีๆที่ผมรู้สึกขอบคุณและเรายังเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและ support กันแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสถานะแฟนอีกต่อไปผมหวังว่าทุกคนจะ support ในทุกๆเส้นทางที่แอนนี่อยากทำและความฝันของเขาต่อไปส่วนตัวผมเองมีความตั้งใจดีที่อยากเห็นเขาเติบโตในเส้นทางที่เขาชอบและเดินตามความฝันของเขาขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ทั้งผมและแอนนี่ครับ ซึ่งทางด้านแอนนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุขความรักและความสุขแม้บางครั้งเราจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ฉันปล่อยมันไปทั้งหมดและจะจดจำเฉพาะช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราเคยใช้ร่วมกันฉันขอขอบคุณจริงๆสำหรับความทรงจำที่เราแบ่งปันความสุขทั้งหมดที่เรามีและทุกคำแนะนำและบทเรียนที่คุณให้ฉันฉันจะซาบซึ้งมันเสมอคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและครูที่ดีที่สุดของฉันรู้ว่าเธอจะมีที่พิเศษในใจฉันเสมอ